วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Color Grading สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมโบ๊ทในช่อง PakaPrich กันอีกครั้งนะ เรื่อง Color Grading เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนขอให้สอนกันมาเยอะมากเลย เพราะว่ามีคนถามเข้ามาตลอดเลย ในวิดีโอนี้เราก็เลยจะมาแชร์วิธีการทำ Color Grade ของเราให้ทุกคนได้รู้กัน แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ Colorist ก็คือไม่ใช่คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องสีหรือการเกรดสีโดยตรง แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งใน process การทำงานของเราเหมือนกันที่เราต้องทำงานส่งให้ลูกค้าแล้วก็ทำงานให้ตัวเอง แล้วก็ขอบอกเลยว่าวิดีโอนี้น่าจะเนื้อหาค่อนข้างแน่น แล้วก็อาจจะมีหลายส่วนที่ยากแล้วก็คิดว่าน่าจะยาวกว่าปกติ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำออกมาแล้วมันยาวขนาดไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า โปรแกรมที่เราใช้ในการตัดต่อแล้วก็เกรดสีเนี่ยก็คือโปรแกรม Final Cut Pro ซึ่งเราก็เลยจะมาแชร์วิธีการเกรดสีในโปรแกรมนี้นะ แต่ก็คิดว่าโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่ออื่นๆ เช่น Premiere หรือว่า DaVinci เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการเกรดสีคล้ายๆกัน แต่ว่าชื่อเรียกอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว ถ้าใครใช้โปรแกรมอื่นก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนิดนึงว่ามันแต่ละส่วนเนี่ยมันเรียกว่าอะไรบ้าง ถ้าใครอยากได้ไฟล์ที่เราใช้เกรดในวิดีโอนี้ไปลองทำตามเนี่ยก็สามารถโหลดได้ในลิงก์เดี๋ยวเราจะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกัน ขั้นตอนหลักๆในการทำ color grading เนี่ยมีอยู่ 2 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกก็คือการทำ color correction หรือการแก้ไขสี แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการทำ color grading หรือว่าการแต่งสีนั่นเอง เดี๋ยวเราจะค่อยๆพูดไล่ทีละข้อเลยแล้วกัน ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการทำ color correction หรือว่าขั้นตอนในการปรับสภาพสีของ footage เนี่ยให้เหมาะสมกับการทำ color grading ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่เราจะแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆ ที่อยู่ใน footage ของเราเพื่อให้มีสภาพพร้อมกับการนำไป color grade นั่นเอง ถ้าใครถ่าย footage มาเป็น log profile เนี่ยก็อาจจะต้องทำการแก้ไขสีเยอะหน่อย เพราะว่าไฟล์มัน flat มาก แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันสามารถเก็บรายละเอียดของ dynamic range ก็คือส่วนสว่างแล้วก็ส่วนมืดของภาพเนี่ยได้ดี แต่ว่าถ้าใครที่ถ่ายมาเป็น profile ปกติ หรือว่า neutral profile เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องทำการแก้ไขเยอะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะเก็บรายละเอียด dynamic range ของภาพเนี่ยได้น้อย ขั้นตอนย่อยๆในการแก้ไขสีมันก็จะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือการแก้ไข exposure ก็คือแก้ไขความมืดความสว่างแล้วก็ contrast ของภาพ ขั้นตอนย่อยที่ 2 ก็คือการปรับ white balance ก็คือปรับสมดุลแสงขาว แล้วก็ขั้นตอนย่อยที่ 3 ก็คือการปรับ hue และ saturation ก็คือการปรับสีแล้วก็ปรับความสดใสของสีนั่นเอง การปรับ exposure หรือการปรับความมืดความสว่างของ footage เนี่ยเราก็จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า waveform ซึ่ง waveform เนี่ยมันก็คือตัวที่เราจะเอาไว้อ่านค่าความมืดความสว่างของภาพนั่นเอง วิธีการอ่านค่าความสว่างของ footage เราใน waveform ก็คือทางด้านซ้ายของ waveform ก็คือด้านซ้ายของภาพเรา ทางด้านขวาของ waveform ก็คือทางด้านขวาของ footage เรา แล้วก็ในแกนตั้งก็คือความสว่างของ footage ณจุดๆนั้น อย่างเช่นต้นไม้ในภาพเนี่ยมันค่อนข้างมืดทำให้ waveform ไปกองอยู่ข้างล่างของกราฟ ในแกนตั้งของ waveform เนี่ยเลข 0 ก็คือส่วนที่มืดที่สุดที่สามารถแสดงผลได้ ส่วนเลข 100 ก็คือส่วนที่สว่างที่สุดที่สามารถแสดงผลได้ ส่วนไหนที่อยู่ต่ำกว่า 0 ส่วนนั้นก็จะไม่มีรายละเอียดข้อมูล ส่วนไหนที่อยู่มากกว่า100ส่วนนั้นก็จะไม่มีรายละเอียดข้อมูลเหมือนกัน เครื่องมือที่ใช้ในการปรับความสว่างของ footage เราเนี่ยมันสามารถใช้ได้หลายเครื่องมือมากเลย แต่ว่าเครื่องมือที่เราชอบใช้ก็คือ Color Wheel เพราะว่า Color Wheel เนี่ยมันสามารถปรับได้ทั้งความสว่าง ปรับได้ทั้งสี แล้วก็สามารถใช้ในการเกรดสีได้ด้วยเลยเหมือนกัน Color Wheel เนี่ยมี 4 วงก็คือ Master Shadow Highlight แล้วก็ Mid Tone วง Master เนี่ยจะใช้ในการปรับความสว่างแล้วก็ปรับสีของทั้งภาพ ส่วน Shadow Highlight แล้วก็ Mid Tone เนี่ยจะใช้ในการปรับความสว่างแล้วก็สีณบริเวณ Shadow Highlight แล้วก็ Mid Tone ตามชื่อของมันเลย ขั้นตอนแรกในการปรับ Exposure เนี่ยเราจะไปที่วงล้อ Shadow ในการปรับส่วน Shadow ของภาพเนี่ยเราจะปรับให้ส่วนที่มืดที่สุดของภาพอยู่ที่เลข0พอดี แล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปปรับที่ Highlight เราก็จะปรับให้ส่วนที่สว่างที่สุดของภาพเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 พอดี ลืมบอกไปว่าสำหรับคนที่ถ่ายมา over หรือ under โดยเฉพาะคนที่ถ่ายมาเป็น neutral profile เนี่ยให้ไปปรับความมืดความสว่างที่ master ก่อน หลังจากนั้นค่อยมาปรับ shadow highlight แล้วก็ mid tone ในกรณีที่ถ้าในภาพของเราไม่มีสีขาวที่มันควรจะเป็น 100 เราก็ดูเอาตามความเหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราถ่ายในสถานที่มืดเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรที่มันสว่างสุดๆในภาพ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องปรับให้ถึง 100 นะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรับกันต่อที่ mid tone ซึ่งในส่วนของ mid tone เนี่ยเราก็จะปรับเอาตามความเหมาะสมว่าเราอยากจะได้ภาพที่อยู่ในโทนสว่าง หรือภาพที่อยู่ในโทนมืดมากกว่า ขั้นตอนถัดมาก็คือการปรับ white balance หรือสมดุลแสงขาว
เครื่องมือที่เราใช้ดู White Balance คือ RGB Waveform ซึ่งแสดงค่าสีแดง เขียว และน้ำเงินในภาพ วิธีการปรับ White Balance ก็คือให้เราไปที่ Color Wheel เลื่อนมาตรงช่องที่เขียนว่า Temperature และ Tint จากนั้นเราก็ปรับ Temperature และ Tint จนกระทั่งสิ่งของที่เป็นสี Neutral เช่น สีขาว สีเทา สีดำในภาพ กลายเป็นสีขาวใน Waveform แต่ปกติเราก็กะเอาด้วยสายตานั่นแหละ
ขั้นตอนถัดมาก็คือการปรับ Hue และ Saturation ก็คือการปรับสี แล้วก็ความอิ่มตัวของสี เครื่องมือที่เราใช้ในการดู Hue และ Saturation ก็คือ Vector Scope ซึ่งหน้าตามันจะเหมือนกับ Color Wheel นั่นแหละ ในส่วนกลางของวงกลม Color Wheel เนี่ยคือส่วนที่มี Saturation น้อย ส่วนที่อยู่ขอบๆของวงกลมเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีค่า saturation หรือว่ามีความอิ่มตัวของสีมาก ใน Color Wheel เนี่ยจะมีกล่องสี่เหลี่ยม ซึ่งมันคือตัวที่บอกว่ามันคือจุดที่สีนั้นๆอ่ะมีความอิ่มตัวมากที่สุดที่ Color Space นั้นสามารถแสดงสีได้
ลองดูตัวอย่างจากรูปถ่ายของเราก็จะเห็นสีที่อยู่ในรูปแสดงอยู่ใน Vector Scope ในรูปที่มีความอิ่มตัวสีมาก Vector Scope ก็จะแสดงผลถึงขอบของวงกลม ในรูปที่มีความอิ่มตัวสีน้อย Vector Scope ก็จะแสดงผลอยู่แค่ช่วงกลางๆของวงกลม
ปกติแล้วเราจะปรับเพิ่ม saturation ในส่วน mid tone แล้วก็ highlight แล้วก็ลด saturation ในส่วนของ shadow เพราะเราคิดว่าทำแบบนี้แล้วมันสวยดี ใน vector scope เนี่ยจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่ง ซึ่งเส้นนี้มันคือ skin tone line หรือว่าเส้นสีผิวนั่นเอง เพราะว่าสีผิวของคนทุกชาติพันธุ์เนี่ยมันมีสีที่ใกล้เคียงกันมาก ซึ่งมันจะอยู่ตรงเส้น skin tone พอดี แต่สิ่งที่ทำให้สีผิวของชาติพันธุ์แต่ละชาติพันธุ์เนี่ยแตกต่างกันก็คือ luminance หรือความสว่าง แล้วก็ saturation หรือความอิ่มตัวนั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายในการปรับค่า Hue และ Saturation ก็คือการปรับสีผิวของคนให้อยู่บน Skin Tone Line ปกติผิวคนเอเชียอย่างเราเนี่ยจะมีความสว่างอยู่ที่ประมาณ 30-55 IRE เวลาที่เราดูใน Waveform แล้วก็ค่าความอิ่มตัวของสีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30% ของ Vector Scope เครื่องมือที่เราใช้ในการปรับค่าสี Skin Tone ก็คือ Hue Saturation Curve หลังจากนั้นเราก็จะไปที่ Hue versus Hue แล้วก็ใช้ Eyedropper จิ้มไปที่สีผิวของเรา แล้วก็ปรับขอบเขตของสีให้อยู่ครอบคลุมบริเวณ Skin Tone หลังจากนั้นเราก็จะปรับสีขึ้นลงให้สีผิวของคนเนี่ยอยู่บน Skin Tone Line พอดี หลังจากนั้นเราก็จะไปที่ Hue versus Sat แล้วก็ใช้ Eyedropper จิ้มไปที่สีผิวเหมือนกัน แล้วก็ปรับ saturation ของสีผิวคนเนี่ยขึ้นลงตามความเหมาะสมก็คืออยู่ที่ประมาณ 30% ของ vector scope หลังจากที่เราแก้ไขค่าสีผิวเสร็จเนี่ยเราก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนในการทำ color correction ใน step แรกแล้ว เรามีคำแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะถ่าย V-Log ของ Panasonic หรือว่า S-Log ของ Sony เนี่ยเราแนะนำให้ลองหา LUT ในการแปลงไฟล์ Log ให้กลายเป็นไฟล์ปกติหรือ Rec 709 ก่อน เพราะเรารู้สึกว่าไฟล์ V-Log แล้วก็ S-Log เนี่ยมันแก้ไขสีด้วยตัวเองเนี่ยยากกว่าที่จะแก้ไขสีของไฟล์ Log จากกล้องยี่ห้ออื่นๆ เอาล่ะมาถึง step ที่ 2 color grading เป็นขั้นตอนที่ทุกคนน่าจะอยากรู้แล้วก็สนุกกว่าขั้นตอนแรกแน่นอน ขั้นตอนแรกของการทำ color grading ก็คือการเลือก color palette หรือว่าการเลือกสีที่เราจะเอามาใช้เกรดนั่นเอง วิธีการเลือก color palette เนี่ยเราก็สามารถเลือกด้วยตัวเองได้เหมือนกันตามทฤษฎีสี ซึ่งในทฤษฎีสีเนี่ยเราสามารถเลือกสีแบบ monochromatic หรือว่าเลือกสีเดียว เช่น สีแดง สีเขียว สีม่วง เป็นต้น หรือเราอาจจะเลือกสีแบบ complementary หรือว่าสีคู่ตรงข้าม อย่างเช่น orange teal ซึ่งเป็นสีที่ฮิตมาก ๆ ในการทำหนังฮอลลีวูด วิธีที่เราทำก็คือเรา capture frame จากหนังที่เราชอบมาเป็น reference ในการทำ color grading ขั้นตอนถัดมาก็คือการวิเคราะห์สีจาก reference ที่เราเอามา การวิเคราะห์ก็คือเราจะดูในส่วนของ highlight shadow แล้วก็ mid tone มาดูในเรื่องของ exposure hue แล้วก็ saturation หลังจากนั้นพอเรารู้ว่าเขาใช้สีอะไรในส่วนไหนของภาพแล้ว เราก็จดเอาไว้ เราจะได้เอาสีนั้นๆมาประยุกต์ใช้กับงานที่เราจะต้องการเกรด ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการเกรดสีจริงๆ และโดยที่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะเกรดเป็นสี orange teal ให้ทุกคนได้ดู เพราะว่ามันเป็นสีที่ฮิตที่สุด แล้วก็เป็นสีที่ทำไม่ยากด้วยเหมือนกัน สี orange teal เนี่ยเป็นสีที่ใช้ในหนังฮอลลีวูดดังๆ หลายเรื่องมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นสีคู่ตรงข้าม ก็คือจะใช้สีส้มในส่วนของ skin tone แล้วก็ใช้สี teal หรือว่าสีน้ำเงินอมฟ้าๆเนี่ยในส่วนอื่นๆของภาพ มันจะทำให้สี skin tone ของคนเนี่ยดูเด่นขึ้นมาในภาพทันทีเลย การเกรดสีเนี่ยมันสามารถใช้เครื่องมือได้หลายเครื่องมือมากๆ แต่ว่าเครื่องมือที่เราชอบใช้มากที่สุดก็คือ Color Wheel อย่างที่เราบอกไป ในส่วนของการเกรดสีเนี่ยเราแนะนำให้สร้าง adjustment layer ใหม่ขึ้นมา เพราะว่ามันจะทำให้ง่ายต่อการเกรดสีหลายๆ คลิปพร้อมกัน จริงๆ แล้ววิธีการทำ color grading เนี่ยมันทำได้หลายวิธีมากๆ แต่เราจะมาแชร์วิธีที่มันไม่ยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเกินไปที่เราใช้ละกัน แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการเกรดสีให้ได้ color palette ตามที่เราอยากได้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิธีการเกรดสีของเราอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับสีของสิ่งที่เราถ่ายใน footage ของเราด้วย ในการทำสีแบบ Orange Teal ของเราเนี่ยเราจะเติมสีส้มเข้าไปในส่วนของ Highlight แล้วก็ส่วนของ Mid Tone แล้วเราก็จะเติมสี Teal ลงไปในส่วนของ Shadow ซึ่งความเข้มข้นของสีที่เราต้องการเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความหนักแล้วก็เบามือของเราได้เลย ถ้าเราเติมสีแล้วเรารู้สึกว่าสีนั้นมันสดเกินไป เราสามารถปรับค่า saturation ลงได้ตามที่เราต้องการ นอกจากนี้เรายังใช้ Luma Curve ใน Color Curve เพื่อปรับลดความสว่างในส่วน Mid Tone แล้วก็ Highlight ลง เพราะว่ามันจะให้ลุคที่เหมือนกับหนังมากขึ้น หลังจากที่เราเกรดสีแล้วก็ปรับความสว่างแล้วเนี่ยให้เรามาดูภาพรวมว่ามันโอเคไหม ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่โอเค ให้เรากลับไปปรับแก้ทีละเล็กๆ ทีละน้อยๆ จนกว่าที่มันจะได้สีตามที่เราต้องการ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยปกติเราก็ปรับไปปรับมาอยู่หลายรอบเหมือนกันกว่าจะได้สีที่เราชอบ ขั้นตอนถัดมาหลังจากที่เราเกรดสีไปแล้วก็คือการแก้ไขสี skin tone เพราะว่าการเกรดสีบางครั้งเนี่ยมันจะทำให้สีผิวของคนที่อยู่ใน footage เนี่ยเพี้ยนไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเกรดเป็นสีแดง สีเขียวหรือว่าสีม่วง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาแก้สี skin tone ให้เป็นสีที่ดูปกติ ยกเว้นว่าเราต้องการให้สี skin tone ใน footage ของเราเนี่ยเป็นสีที่เราเกรดไปแล้ว วิธีการแก้สี skin tone ก็เหมือนกับวิธีการแก้สี skin tone ในส่วนของ color correction เลย กลับไปดูได้ ขั้นตอนถัดมาของ Color Grading ก็คือการ neutralize highlight แล้วก็ shadow หรือว่าการทำให้ highlight เป็นสีขาว แล้วก็ทำให้ shadow เป็นสีดำ โดยทั่วๆไปแล้วเวลาที่เราเติมสีเข้าไปในส่วนของ highlight แล้วก็ shadow เนี่ย ส่วนที่ขาวที่สุดแล้วก็ส่วนที่มืดที่สุดของภาพอ่ะก็จะมีสีนั้นๆติดไปด้วย โดยส่วนตัวแล้วเราชอบให้ส่วนที่สว่างที่สุดของภาพเนี่ยเป็นสีขาว แล้วก็ส่วนที่มืดที่สุดของภาพเนี่ยเป็นสีดำ วิธีการทำก็คือเราจะไปที่ Hue Saturation Curve แล้วก็ไปที่ Sat versus Luma หลังจากนั้นเราก็ดึง saturation ลงในส่วนของ highlight แล้วก็ส่วนของ shadow เท่านี้เราก็จะได้ highlight แล้วก็ shadow ที่ clean แล้ว แต่จริงๆ แล้วในขั้นตอนนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ แล้วแต่ว่าสไตล์ของแต่ละคนแล้วก็สไตล์ในการเกรดสีของแต่ละคนเป็นยังไง อย่างในหนังฮอลลีวูดหลายๆ เรื่องเองก็ทิ้งให้ไฮไลท์แล้วก็ shadow มีสีเหมือนกัน จบแล้วเรามาดู before กับ after กันดีกว่า ก่อนจะจบกันไปในวิดีโอนี้เราขอฝากไว้หน่อยนึงแล้วกันนะ ว่าการเกรดสีให้มันสวยหรือไม่สวยเนี่ยจริงๆมันมีหลายปัจจัยมากๆ นอกเหนือจากวิธีการที่เราบอกมา Quality หรือว่าคุณภาพของ Footage ที่เราใช้ถ่ายเนี่ยมันก็มีผลต่อการนำมาเกรดสีเหมือนกัน อย่างเช่นไฟล์กล้อง DSLR ทั่วๆไปที่มีสี 8 บิตเนี่ยมันก็อาจจะสู้กล้อง cinema ที่มีสี 10 บิตหรือ 12 บิตไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเอาไฟล์ของกล้องทั่วๆไปมาทำ Color Grading แล้วมันอาจจะดูไม่สวยเท่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ exposure ของ footage ที่เราถ่ายมา เราไม่ควรที่จะถ่ายมา under หรือว่า over เกินไป แล้วก็คิดว่าจะมาแก้ไขได้ในส่วนของ Color Correction เพราะว่าถ้า footage มาไม่ดียังไงทำ Color Grading หรือว่าแก้ไขแล้วมันก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีผลต่อการทำ Color Grading มากๆ ก็คือเรื่องของ Production Design หรือว่า Set Design เพราะว่า Color Palette ของทุกอย่างที่เราถ่ายมาเนี่ยมันส่งผลต่อการทำ Color Grading หมดเลย จบแล้วยาวหน่อยเหนื่อยไหมคราวหน้าอยากให้เราทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรก็สามารถพิมพ์มาบอกเราได้ในคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง PakaPrich ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ไปแล้ว